วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ระบบนิเวศในน้ำ
แล้วสิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง
มีปลา มีหอย มีต้นไม้
แล้วสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ
น้ำแล้วก็ก้อนหินค่ะ
น้ำแล้วก็ก้อนหินน้องอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างระบบนิเวศในน้ำให้ครูฟังหน่อย
หอยอาศัยอยู่ตามซอกหิน ส่วนต้นไม้แล้วก็ปลาอยู่ในน้ำ
ค่ะ โอเคอันนี้คือความสัมพันธ์ของระบบนิเวศใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคดีมากค่ะ อธิบายเลยลูก
สิ่งมีชีวิตมีต้นไทรเกาหลีแล้วก็กระบองเพชร
อ่า
สิ่งไม่มีชีวิตได้แก่ดินและหิน
ค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ค่ะระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างคะ
ดินทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม
ค่ะ
แล้วก็ต้นไม้ต้องการอากาศด้วย
ค่ะก็คืออากาศใช้ในกระบวนการอะไรคะ
สังเคราะห์แสง
ก็คือช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะโอเค
มีต้นไม้ กระบองเพชร หอย สิ่งไม่มีชีวิต ก้อนหิน ดินทราย
ค่ะทีนี้อธิบายความสัมพันธ์ของระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้ครูฟังหน่อย
หอยจะอยู่ตามโขดหิน
ค่ะ
และต้นไม้ใช้ดินเพื่อการเจริญเติบโตและยึดต้นไว้ค่ะ
โอเคดีมากค่ะ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศของเรามีอะไรบ้าง
มดแดง
ต้นไม้ค่ะแล้วก็หิน ทีนี้สิ่งไม่มีชีวิตนะคะมีอะไรบ้าง
หิน
มีก้อนหิน
ทราย
แล้วก็ดินทรายใช่ไหมคะทีนี้ลองอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้ครูฟังหน่อย
ดินทราย มดแดงอาศัยอยู่บนต้นไม้ แล้วก็มดอาศัยอยู่
บนอะไรคะบนก้อนหินที่มีความชื้นถูกต้องไหม
บนก้อนหิน ครับ
นี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะทำอะไรคะ
ระบบนิเวศในขวดแก้ว
ค่ะให้น้องอธิบายสิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตมีหอยต้นไม้
ค่ะ ทีนี้อธิบายความสัมพันธ์ของระบบนิเวศ
หอยมีสภาวะพึ่งพาอาศัยกับก้อนหินโดยที่หอยจะเข้าไป อาศัยใต้ก้อนหิน
โอเคนี่คือระบบนิเวศย่อยๆก็คือมีทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะโอเคเรียบร้อยชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศของเราเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิต ต้นกระบองเพชรต้นไม้
ค่ะ แล้วของอีกอันหนึ่ง
สิ่งมีชีวิตก็คือต้นไม้ จระเข้กับ หอย
ค่ะทีนี้สิ่งไม่มีชีวิตของเรามีอะไรบ้าง
มีดิน ทราย แล้วก็ก้อนหิน
ค่ะทีนี้อธิบายความสัมพันธ์ให้ครูฟังหน่อยว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง
ดินจะช่วยให้กระบองเพชรเจริญเติบโต
แล้วก็ของสุไปดาล่ะคะต้นอะไรบ้างที่มีความสัมพันธ์กัน
มีต้นหางกระรอกค่ะ แล้วก็ว่านหางจระเข้
อ่า
ดินสามารถยึดต้นไม้ไว้ให้เจริญเติบโตได้
โอเคเรียบร้อย
ซ้ำ
อธิบายสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้ครูฟังเลยลูก
สิ่งมีชีวิตต้นไม้
อ่า
หอย และสิ่งไม่มีชีวิตหินดินทราย
แล้ว ค่ะ ค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ต้นไม้ ดินทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต
แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอีกมีหอยหอยมีความสัมพันธ์ยังไงคะ
หอย จะอยู่ตามซอกหิน
หอยจะมีอยู่ตามซอกหินก็คืออยู่กันแบบพึ่งพากันนะคะโอเคเดี๋ยว
สิ่งมีชีวิตต้นไม้ต้นบอน หอย
แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต
หิน ก้อนหิน ดิน
ทีนี้ความสัมพันธ์ละลูกมันมีความสัมพันธ์กันยังไง เช่นอะไรคะเมื่อกี้
มอสอาศัย อยู่บนหิน
ค่ะ ต้นไม้อาศัยอยู่บนไหน
อยู่บนดิน
ดินช่วยต้นไม้เป็นไง
เจริญเติบโต
ค่ะแล้วทีนี้มีหอยอีกหอยอาศัยอยู่ตรงไหนมีความสัมพันธ์กันยังไง
หอยอาศัยอยู่บนหิน
อยู่ใส่ในโขดหินเนาะโอเคเรียบ